งานแรกทำอะไรก่อนรู้ไหม พระเจ้าทรงสั่งไว้ ไม่ได้อยู่ในรถเลยใช่ไหม มีแก้วน้ำอยู่ในนั้น งานแรกเนี่ยพระเจ้าโศกท่านสั่งไว้นะ สั่งว่าอย่างไรรู้ไหม ให้ กราบตรงนี้ก่อน เนี่ยต้องกราบก่อน กราบกันแล้วหรือยัง อ้าวตั้งใจกราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันทะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะภาคณมะกลังกโลมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะ
วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต
โล
กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตัง
เวทิตัพ
โควินยูหิติปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวก
สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลี
กรณิโยอนุตตรัง ยักเขตังโลกัสส ติ
เรากราบอะไรกันรู้ไหม กราบอะไรไหว้อะไรรู้หรือเปล่า กราบบ้านนางสุชาดา ไม่เป็นไรมือกำลังดีแล้ว แต่เห็นเจดีย์ด้วยนะ นี่คือบ้านนางสุชาดา มาทีไรก็แปลกใจทุกทีตรงนี้นะ คนอินเดียเนี่ยแปลกเวลาสร้างบ้านสร้างเหมือนกับเจดีย์นะ สร้างเป็นวงกลมๆนะ ไปดูทุกแห่งเลยนะบ้านท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ก็สร้างคล้ายๆกัน แล้วก็ บ้านนายจุนทะ ก็สร้างคล้ายๆกันสร้างในลักษณะนี้เหมือนกันหมดเลย แล้ว เขาจะเข้าออกบ้านทางไหนเนี่ย สงสัยไม่ยอมเขาจะเข้าทางไหน นางสุชาดาจะเข้าบ้านจะเข้าทางไหน นะ ปีนขึ้นหรือเจาะลงข้างล่าง น่าจะเจาะลงนะไม่เหนื่อยถ้าปีนขึ้นนี่ลำบากนะ ถ้าเจาะลงข้างล่างแล้วไปเข้าข้างในเนี่ย อันนั้นน่าจะง่ายฝ่า แล้วประตูบ้านอยู่ตรงไหนประตูบ้านเนี่ย ไปเดินสำรวจก่อนไหมว่าประตูบ้านอยู่ตรงไหน เออ เนี่ยมาคราวใดก็สงสัยทุกทีเลย ว่าทำไม เขาสร้างบ้านทรงนี้นะ สาเหตุที่ที่ บ้านของนางสุชาดาเป็นอย่างนี้ก็ ไม่ใช่อื่นไกลนะ เกิดมาจากพระเจ้าอโศกมหาราชนะ ในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงให้ ธรรมเสนาอมาตย์นะ ไปสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่ง ใน สถานที่ต่างๆในรัฐพิหารเนี่ยมีเจดีย์มากที่สุดนะ แล้วก็ที่ต่างๆรัฐอื่นก็มี เมื่อพระเจ้าอโศกให้ไปสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่ง บูชาพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ท่านที่ไปสร้างเจดีย์ก็จะมองว่า สถานที่ตรงไหนเป็นสถานที่สำคัญ อย่างสถานที่ตรงนี้ มีประวัติศาสตร์ คือเป็นบ้านของนางสุชาดา ก็สร้างเจดีย์ครอบไว้ตรงนี้นะ แล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ยที่มีประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ก็จะไปสร้างเจดีย์ครอบไว้นะ บ้านของนางสุชาดาก็เลยกลายเป็น ทรงกลมเหมือนกับเจดีย์ เมื่อสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่งแล้วนะ คราวนี้พระเจ้าอโศกก็ต้องการที่จะ หาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบรรจุ พระองค์ก็ทรงค้นตามเจดีย์ต่างๆนะ เจดีย์ต่างๆตามหัวเมืองต่างๆที่ได้ส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปเนี่ย ค้นขุดก็ไม่เจอนะ ไม่เจอพระบรมสารีริกธาตุ อยู่ต่อมาเนี่ยก็ มาพบกับ พระเถระรูปหนึ่งนะ เป็นพระที่ มีอายุมาก ท่านก็บอกว่า มีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งนะตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรน้อยๆท่านไปกับหลวงพ่อของท่านเนี่ย หลวงพ่อของท่านก็จะพาไปกราบ แล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าเณร จำที่ตรงนี้เอาไว้ให้ดี เพียงแต่บอกไว้เท่านั้นเนี่ยไม่บอกอย่างอื่นเลย เณรก็จำไว้แล้วสามเณรก็ไปกราบ จนกระทั่งมี อายุ ถึงร้อยยี่สิบพรรษานะ ก็ยังไปกราบอยู่ ต่อมาเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชต้องการค้น พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยท่านก็เลยพามา ว่าลองไปดูสถานที่ตรงนี้ดู ว่าหลวงพ่อของท่านบอกว่าให้จำตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะ พระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้พากันไปค้นนะทำการถางป่าจนเตียนก็ไปเจอเจดีย์หินเล็กๆนะ เมื่อเจอเจดีย์หินเล็กๆก็ ทำการขุด ขุดแล้วก็ไปเจอศิลาจารึกนะ ว่ายุคหนึ่ง ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยพระองค์จะเสด็จมาที่นี่นะ และก็ทรงขุดค้นเอาพระบรมสารีริกธาตุที่ กระทำธาตุนิทานไว้ในที่นี้โดยฝีมือของพระเจ้าอโศกมหาราชนะ กับท่านพระมหากัสสปะนะ ได้กระทำธาตุนิทานนะ พระเจ้าอโศกเนี่ยจะนำเอาพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุในเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่งให้กับบุคคลได้เคารพสักการะบูชา ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งนะ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้นะ แล้วก็ในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุหมด นั้นไปเจอซากสลักหักพังต่างๆในอินเดียเนี่ย สถานที่ตรงนั้นเป็นธาตุเจดีย์เป็นส่วนมากนะ และสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นธาตุเจดีย์ แห่งหนึ่ง เรามากราบไหว้ ด้วยการกระทำความเคารพนะ ในฐานะ สถานที่ตรงนี้เป็นธาตุเจดีย์นะ เป็นเจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะ นับว่าเป็นสิริมงคล ของพวกเราที่มาถึงสถานที่ตรงนี้ สาเหตุที่เข้ามาแล้วเนี่ยบอกให้ถอดหมวกนะ แล้วก็ถอดรองเท้าออก เดี๋ยวเราจะได้กระทำพิธีวนประทักษิณ แล้วก็ สวดพุทธคุณ ในสถานที่ตรงนี้นะ เราได้ทำการสวดมนต์ไหว้พระก็ด้วยเหตุผลอันนี้นะก็คือสวดมนต์ไหว้พระบูชาธาตุเจดีย์สถานที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ย้อนถอยหลังไปอีกนะ ในยุค ที่พระโพธิสัตว์ เดินทางมาจากกรุงราชคฤห์นะ หลังจากที่พระโพธิสัตว์ ได้เข้าไปศึกษาในสำนักของท่านอาราลดาบส กับอุทกดาบส แล้วได้บรรลุอรูปฌานสมาบัติ อากินจัญญายตนะฌานและเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน มองว่าหนทาง แห่งการเจริญฌานนั้นยังไม่ใช่ทางหลุดพ้น พระองค์ก็เสด็จมายัง สถานที่ที่นี้นะ บริเวณสถานที่นี้เราเรียกกันว่าตำบลอุรุเวลาเสนานิคม แล้วต้นกำเนิดของอุรุเวลาเสนานิคมแท้ๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางไปดูกันว่าทำไมจึงเรียกว่าอุรุเวลาเสนานิคม พระองค์เสด็จมาที่นี่แล้วก็สถานที่บำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ย วันนี้อากาศไม่เปิดนะ ถ้าอากาศเปิดเนี่ยมองดีๆไปทางเนี้ยเนี่ยเนี่ยทางเนี้ยมองให้ดีนะมองให้ดีแต่ไม่เห็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่เห็นเพราะอากาศปิด ถ้าอากาศเปิดมองไปตรงนี้จะเห็นภูเขาลูกหนึ่งงดงามมากนะ เป็นภูเขาหิน ภูเขาตรงนี้เรียกว่าภูเขาตุงคสิรินะ ภูเขามีสันฐานเหมือนกับ หัวช้าง พระพุทธองค์ได้ ไปบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ในถ้ำตุงคสิริณสถานที่ตรงนั้น แล้วก็ ภิกษุปัญจวัคคีย์ หลังจากทราบข่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกบวชแล้ว ก็มาติดตามปรนนิบัติวัฏฐากอยู่ในสถานที่ตรงนี้ พระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่นานถึงหกปี จากนั้นเนี่ย <coughs> เมื่อ ไม่ได้ผลจากการบำเพ็ญทุกขกิริยา วาระสุดท้ายเนี่ยพระองค์ก็หันมาปฏิบัติมัชฌิมาปฏิปทา ในการปฏิบัติมัชฌิมาปฏิปทาก็คือปฏิบัติไปตาม เส้นทางสายกลาง ที่เรียกว่าอัฏฐังคิกมรรคนะ ในวันวันนั้นเนี่ยพระองค์ก็เสด็จออกมาประทับอยู่ มองไปทางนี้นะจะมี ต้นไม้อยู่กลุ่มหนึ่งแต่มองไม่เห็นเหมือนกัน อากาศปิดนะ มีต้นไม้อยู่กลุ่มหนึ่งตรงนั้นเรียกว่า ต้นอาชะปาลนิโครธนะ ต้นไทร เดี๋ยวเราจะไปกันนะ หลังจาก ไหว้เจดีย์ตรงนี้เสร็จกระทำประทักษิณเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกัน ไปที่อาชะปาลนิโครธเนี่ยพระองค์เสด็จมายัง ต้นไทร มาประทับนั่งใต้ต้นไทรในเช้าของวันหนึ่ง แล้วก็ในวันวันนั้นอีกเหมือนกันเนี่ยนะ นางสุชาดาเนี่ยได้กระทำพิธี บูชายัน ไอ้คำว่าบูชายันก็คือแก้บน นางเนี่ยได้บนบานศาลกล่าว ไว้ที่ ต้นไม้ ต้นนั้นนะ ได้ทำการบนบานศาลกล่าว นางบนบานศาลกล่าวอย่างไรอ่ะ คือบนบานศาลกล่าวว่าถ้านางเนี่ย ได้สามีที่ดีแล้วนางได้บุตรคนแรกเนี่ย เป็นบุตรผู้ชาย นางจะกระทำพิธีบูชายัน ในการบูชายันเนี่ยนางกระทำทุกปีทุกปีไม่ได้ทำปีเดียวนะ กระทำทุกปีเลยหนึ่งปีทำหนึ่งครั้งหนึ่งปีทำหนึ่งครั้ง อยู่ต่อมานางก็ได้สมความปรารถนานะ นางได้สามีเป็นบุคคลที่มีสถานะเสมอกันเป็นเศรษฐีชาวเมืองพาราณสี แล้วก็ เก้าอี้ก็ตกพอดี
ကဦးဇင်းတို့ဒီတိတိဓမ္မတောကမင်းကြီးရဲ့
เมื่อนางได้
ဦးဇင်းတို့ ရွှေသာ ဒုတိယလေးဌာန အဝိဇ္ဇလေးဌာနဖွင့် ပြီးတဲ့အခါ
สามีเป็นเศรษฐี แล้วก็
မှာဒါမိုးစီတွေများစွာပေးနေ
นางได้บุตรคนหัวปีเนี่ย
ဘသူရဲ့ ကောင်းမှုဆုံးဆိုတိတိ ဓမ္မတောက မင်းကြီးရဲ့
เป็นบุตรผู้ชาย จากนั้นนางก็เริ่มทำพิธีบูชายัญ
ဘာ လို့တိတိဓမ္မ တောကမင်းကြီး ကဒီလို ဘူဒီတွေ မြောင်များစွာတဲရတော့ ဆို လို့ရှိရင်
ในวันวันนั้นเนี่ยนางกวนข้าวมัทุปายาต
ဒီ သာသနာရဲ့ သမိုင်း မှာ ဦးဇင်းတို့ဒါအကျိုးကျေးဇူးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုတည်ထားတယ် လို့မှတ်ရ
การกวนข้าวมัทุปายาตเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็มหัศจรรย์นะ
မြတ်စွာဘုရားရှင် ရဲ့ ဒီ ခေတ်တော် ကြီးမှာဦးဇင်းတို့ အမတန် မှအကျိုးရှိတဲ့ဆွမ်းနက်ရှိတဲ့
แปลกมหัศจรรย์อย่างไรอ่ะ
သုဇာ တာလေးတဲ့ဆွမ်း ရဲ့ဦးဇင်းတို့
ในวันวันนั้นเนี่ยนางรีดน้ำนมโค
ဒီ ရှင်တော် ကဆွမ်း မတူတဲ့ ဆွမ်းရဲ့လို့မှတ်ရမယ်နော်။ဒါ ကဦးဇင်းတို့ဒီ နေရာရောက်တာကသုဇာ တာရဲ့
ด้วยนางเองเนี่ย พอเสือกภาชนะเข้าไปใต้ท้องโคน้ำนมโคก็ไหลออกมาเอง
အိန္ဒိယ လို့မှတ်ရမယ် နော်။ သု ဇာတာရဲ့အိန္ဒိယဒါကြီးကိုတူးဖော်လို့ ဒါကိုတူးဖော်လို့ တော့ဒီပေါ် မှာတော့
แล้ว นางจุดไฟไฟก็ไม่มีฟัน
ဦးဇင်းတို့ ဘာတွေတွေ့ရတော့ဆိုတော့သူတို့ဒီကျောက်က ပရမများတွေ သမီးတွေ
ปกติไฟที่จุดด้วยถ่านเนี่ยไม่รู้พวกเรายังจุดไหมพวกนี้นะ
ငတောင်း တွေအစ ရှိ တွေသူတို့တွေ့ တာပေါ့။ ဒါတော့ဒီတိတိဓမ္မ တောကမင်းကြီး ကသူ့ဇာတာရဲ့ အိန္ဒိယမှာ အကျိုးကျေးဇူးရှိ တယ်။
เราเคยจุดไหม มันจะมีเสียงกระทุเปรี้ยประเปรี้ยประแต่เสียงกระทุเปรี้ยประเปรี้ยประไม่มีเลย
နောက်လူတွေလည်း ဖြစ်တဲ့ တယ် ဆိုပြီး တော့ဒီဟာ ကိုယူ တည်ထားတာ။ အရင်တော့ကတော့ဒီပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဘာ မှမကြောက်
แล้วก็ฟันไม่มีแล้วไฟก็ลุกโชติช่วง
အခုဒီ သာသနာ ပြုနှစ်ထောင့် ငါးရာပြီးတဲ့အခါအိန္ဒိယ ကနေပြီး ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့နေရာတွေကို ဗုဒ္ဓဘာသာ နဲ့သက်ဆိုင် တယ်ဆို ပြီးတော့သူက
อยู่ไม่ขาดสาย แล้วก็ พอเอาน้ำนมเนี่ยเทใส่ไปในกระทะ
ဒီလို ဒီ ခြံတွေဝင်းတွေပြန် ပြီးတော့ အကုန်လုံး ပြီးတော့
กวนข้าวมัทุปายาตเนี่ย
ထိန်းသိမ်းလိုက်တာ။
น้ำนมก็
ဒီလိုဒါသူ သာတာ
วนเองโดยไม่ต้องคนนะ
အဲဒီတော့ဒီနေရာသူမြတ်စွာဘုရားကို စပြီးတော့ တွေ့တဲ့ အိန္ဒိယဒီတိတိဓမ္မတောကမင်းကြီးက ဒီနေရာလားလို့ အာရုံ ပြုပြီးနမောတတသုံးခေါက်နဲ့တော့ခုလို ပါနော်။
เทวดามากวนให้ เทวดามาก่อไฟให้เนี่ย นางเกิดความมหัศจรรย์จากนั้นนางก็ให้
နမေ ာတတ
สาวรับใช้นะ
ဘဂဝ တော
ก็คือนาง
အ ရ
ปุณณทาสีเนี่ย
ဟ တော သမ္မာသမ္ ဗုဒ္ဓတ
ไป ทำความสะอาด
နမောတတဘဂဝ
ทำความสะอาดบริเวณใต้ต้นไม้คือต้นอาชาปาลนิโครธเนี่ย
တော အ ရ ဟ တော သမ္မာ သမ္ ဗု ဒ္ဓတ
นางปุณณทาสีรีบเดินทางไป
နမေ ာ တတ ဘဂဝ
แล้วพอไปถึง
တော အရဟ တော သမ္မ
นางก็เกิดความแปลกใจว่าวันนี้เทวดาเนี่ยมาเป็นตัวเป็นตนเลย
ာ သမ္ ဗုဒ္ဓ တ သာ
ไปเห็นพระโพธิสัตว์นั่งประทับอยู่
ဓုသ ာ ဓုသ
ก็คิดว่าเป็นเทพ
ာဓ ု
เทพพยดาเนี่ยมารอรับ
ဒီတို့ဒီ တခြားဖွဲ့ တွေလည်းရှိရဖြစ်ပြီးတော့ဦးတို့
เครื่อง
ဒီဟာကိုဒါကြီးမပတ် ကြနော်
สังเวยเครื่อง
ပတ်ချင်တဲ့စိတ်ရှိသေးတယ်
บูชา
ဒီဟာတူတူပဲ
มาให้เห็นเป็นตัวเป็นตน
ဦးဇင်း ကဦးတို့တို့ရောက် နေတော့မ ပတ်ရဘူးတော့ မပတ်ချင် တဲ့ပါဆို ရင်ပတ်လို့ ရတယ်နော်
นางรีบกลับมาเนี่ยนะกลับมาบอกนางสุชาดา
နော်
พอมาบอกนางสุชาดาเนี่ย
တော့ဦးတို့ဒီ ဘက်ကိုလှည့်ပြီး သတင်းရိုက် တော့ ရိုက်ရအောင်နော် ဒီဘက်ကို
นางสุชาดาก็รีบ นำข้าวมัทุปายาตเนี่ย
ကျွန်တော် မိုင်းတွေကလာဒီဘက်လာကျွန်တော်တို့ရှင်းထားလိုက်နော်ဒီလိုသတင်းဖိုတိုလေးရအောင်ဒီကမိသားစုလိုက်တော့မရိုက်ကြပါနော်
นางรีบนำ อะไรก็ไม่รู้มันมาว่าไงก็ไม่รู้ฟังภาษาไม่รู้เรื่องมันจะมันจะให้เรารีบไป นาง ก็นำข้าวมัทุปายาตเนี่ยเทใส่ถาด
ဓမ္မတွေ ရိုက်လို့ရနော်ဓမ္မတွေ
พอนำข้าวมัทุปายาตเท
အာဦးတို့ ဒါ သတင်းဖိုတိုရိုက်မှာပေါ့နော်သတင်း ဖိုတို လေးတော့သူ မိသားစုလိုက်
ใส่ถาด จากนั้นเนี่ยนางก็ยกข้าวมัทุปายาตเนี่ยเทินศีรษะไปด้วยพร้อมด้วยบริวารนะ ไปยังต้นอาชาปาลนิโครธ แล้วพอไปถึงต้นอาชาปาลนิโครธเนี่ย นางก็วนประทักษิณ วนประทักษิณพระโพธิสัตว์คิดว่าเป็นเทวดานะ แล้วก็ น้อมถวายข้าวมัทุปายาต พระโพธิสัตว์ของเราตอนนั้นบาตรหายไปแล้วนะ ทำปฏิกิริยาว่าไม่มีอะไรที่จะรับนะ นางทราบนางก็เลยถวายข้าวมัทุปายาตพร้อมด้วยถาดทองคำนะ เมื่อ นางถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นางก็ให้พรให้พรพระโพธิสัตว์ ว่าความสำเร็จของหม่อมฉันได้สมสำเร็จ สมประสงค์แล้วฉันใดเนี่ย ก็ขอให้พระองค์เนี่ยประสบความสำเร็จตามที่พระองค์ ได้ มีพุทธประสงค์ฉันนั้นเหมือนกันเนี่ย แล้วจากนั้นนางก็เดินทางกลับมาที่บ้านตรงนี้เนี่ย สถานที่ตรงนี้จึงเป็นบ้านนางสุชาดานะเป็นสถานที่ที่พระนางกวนข้าวมัทุปายาต แล้วก็ พระพุทธองค์ทรงรับข้าวมัทุปายาตเนี่ย แล้วก็พระองค์ก็ได้ เสด็จจาก ต้นอาชาปาลนิโครธเนี่ย เดินตรงมายังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาที่รถเราข้ามมาเมื่อสักครู่นี้นะ พระองค์ ได้ลงสงสนานน้ำ ในแม่น้ำเนรัญชลา จากนั้นเนี่ย พระองค์ก็ ทรงเสวยข้าวมัทุปายาตนะ ปั้นข้าวมัทุปายาตเนี่ยเป็นสี่สิบเก้าปั้นแล้วพระองค์ทรงเสวยทั้งหมด เมื่อเสวยทั้งหมดแล้วเนี่ยพระองค์ทรงยับยั้งอยู่ พอสมควรแก่เวลาตะวันคล้อยบ่ายพระองค์ก็เสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชลา ไปฝั่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ไปตรัสรู้ธรรมภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นี่คือความเป็นมาเป็นไป ของบ้านนางสุชาดา โดยคร่าวๆนะเรามาถึงที่นี่แล้วนะ เราได้กระทำการบูชา ที่เราบูชาก็คือ บูชาสถานที่ตรงนี้ เป็นเจดีย์แห่งหนึ่งที่พระเจ้าอโศกได้สร้างครอบบ้านนางสุชาดาเอาไว้นะถือว่าเป็นสถานที่ ที่ สมควรกระทำสักการบูชา จากนี้ไปเราจะอยู่ตรงนี้ไม่นานนะเดี๋ยวเราจะวนประทักษิณกัน วนประทักษิณแล้วเราจะไปอาชาปาลนิโครธ ไปถึงอาชาปาลนิโครธตรงนั้นจะไป สวดมนต์ แล้วก็ฟังประวัติแล้วเรามีเวลาก็จะนั่งสมาธิกันหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ไป ที่ อาสมของอุรุเวลกัสสปะนะ ไปชมสถานที่สามแห่งในเช้าของวันนี้ จากนี้ไปเราไปทำการวนประทักษิณกันนะ เก็บอาสนะแล้วก็